ท่านกันด้วยนะวันนี้ทุกคนกลับมาอยู่ในรายการของ Knight Stars และวันนี้เรามาอยู่ในเกมของ Steel and Flesh ใน EP ที่ 4 นั่นเองนะครับผมนะ แล้วก็เดิมความจากตอนที่แล้วนะครับ ผมได้ประกาศ ชาวโรมันเนี่ยได้ทำการประกาศสงครามกับเรานะครับ ในขณะที่พวกเราเนี่ยก็ยังตีกันกับโปแลนด์นะครับ แล้ว ผมอยากจะสารภาพว่าเมื่อกี้เนี่ยผมได้ทำการอัดไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ แล้วอยู่ๆก็คือ โปแลนด์เนี่ยเขาประกาศสันติกับผมโดยให้เงินมา10,000นะครับ แล้วในช็อตนั้นเองนะครับ ผมกับโปแลนด์เนี่ยก็ได้ตีโรมันช่วยกันนะครับ จนกระทั่งนะครับเพื่อน แท้อย่างของพวกเรานะครับ อย่างโปแลนด์เนี่ยได้เสียดินแดนไปมากมายนะครับ ในขณะที่ปกป้องพวกเรานะครับ เขาเนี่ยได้ยกกำลังพลมาช่วยผมบุกเมือง แต่ในทางกลับกันเขาไม่มีทหารไปกันเมืองของเขาเลยนะครับ ก็เลยเกิดการสูญเสียนะครับ เพราะตอนนี้ <coughs> โปแลนด์เนี่ยเหลือเมืองแค่3เมืองและเมืองหลวงแค่เมืองเดียวนะครับ ในขณะที่ผมก็สู้กับทั้งโรมันและอังกฤษนั่นเองนะครับผมนะ ก็ตอนนี้ผมก็มา นั่งพักใน โรงเตี๊ยมเมืองเล็กๆที่หนึ่งนะครับ ก็พักหายใจก่อนเพราะไม่อย่างนั้นออกไปเนี่ยก็มีจะศึกแน่นอนนะครับ ไหนๆก็ออกมาแล้วก็เจอคนที่หาคู่หูพอดีเลย ใจโอ้โหไกลนะเนี่ย ใจ วิในเมือง BE เหรอ อู้เมืองหลวงซะด้วย อย่างนี้ต้องไปจ้างเลย โอเคเราออกมาแล้วนะครับ เราต้องออกมาจากเมืองก่อนตอนนี้ โอเคนะครับ ผมจะให้ดูก่อนว่าตอนนี้ผมประกาศสงครามกับใครบ้างนะครับ ตอนนี้ผมมีศัตรูเป็นอังกฤษ ไวกิ้ง โรมัน โจรสลัด และโจรทั่วๆไปนั่นเองนะครับ ในขณะที่ รัสเซียเนี่ยมีศัตรูแค่2ที่นะครับ ส่วนที่เหลือก็เป็นศัตรูตามปกติของพวกเขานะครับ ในขณะที่ผมก็ มีศัตรูมากหน้าหลายตานั่นเองนะครับผมนะ แต่โอ้โหเยอรมันเนี่ยก็เยอะเอาเรื่องแล้วเนี่ย โอเคครับผม เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปทำศึกนะครับ เดี๋ยวพวกเราไป จ้างคู่หูก่อนละกันนะครับ มันบอกว่า BE ใช่ไหม BE นี่ก็แปลว่าเมืองหลวงของไวกิ้งนะครับ ไกลเอาเรื่องเลยนะ เดี๋ยวในขณะที่พวกเราอันนี้ก็ ให้ลูกน้องของเรานะครับ มายึดเมืองแถว บ้านเราก่อนละกันนะครับ A ใช่ไหมมันชื่อว่า A เลยนะ เมื่อกี้กี่คนนะ ผมลืมดูเลย โอ้โห รีบออกมาเกิน โอเค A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  เอ้ย มัน A หรือว่าอะไรวะ มันขึ้นด้วยตัว A ใช่ไหม60 คนนะครับ A 60 คนเลยเหรอ อันไหนวะ อันไหนวะ60 คน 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 อันนี้นะครับ Here we go มาเร็วทุกคน ได้เวลาแล้ว ไอ้หมอนี่เป็นใครวะ ทหารเยอะซะด้วยโอ้โหวิ่งตามไม่ทันนะครับปล่อยไปแล้วกัน โอ้ย200เลยเหรอ เอ้ยไม่มีใครมาเลยเหรอ ไอ้หนุ่ม มาเลยเข้า ผมก็ไม่รู้ว่าจะเพิ่มอันนี้ยังไงนะครับคือค่าเพิ่มอิทธิพลผม น้อยมาก ไม่ก็คงต้องจัดไอ้นี่ซะแล้วอะ อะไรวะ โรมันยึดไหนโอ้โห35นะครับ กำลังพลเราน้อยด้วยประเด็น มาแล้วมาแล้วมาช่วยแล้ว อย่าเพิ่งมีใครแจมนะ ชิบหายแล้ว โอ้โหเปิดมาก็ศึกหนักเลยเหรอ400 vs 483นะครับ vs 338นะครับศึกนี้ก็คงต้อง สู้เองสินะ เข้าใจละ ลุยกันเลย โอเคศึกแรกของวันนี้นะครับจะเป็นศึกที่ใหญ่หน่อย ผมไม่รู้จะว่าจะสู้ยังไงผมไม่รู้ว่าทหารเราจะรอดหรือเปล่านะครับ เพราะเอาจริงๆเนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยเยอะเอาเรื่องนะเนี่ย เอาละพร้อมแล้ว โหหมอกควันเหมือนเดิม ขอหวังว่าทหารฝั่งตรงข้ามพลทหารม้ามันไม่เยอะนะครับ ไป เดี๋ยวให้ทหารเราเป็นแนวหน้านะครับส่วนผมก็คงต้องตามหลังไป ไปตามกับฝูงเยอะๆดีกว่า ไป โอ้ยม้าโคตรเร็วอ่ะบอกเลย เฮ้ย เจอแล้วม้ามัน โดน โอ้เยอะเนี่ยม้ามันอ่ะ ตายหนึ่ง โอ้ย โอ้โหไม่รู้โดนหรือเปล่านะครับหมอกหนามาก แต่ดีไงคือม้าเรามันเร็วนะครับ เอ้ยใจเย็นไอ้หนุ่ม ปึ๊บโอ้แหลกมากแหลกมากโอ้พระเจ้าช่วยแหลกมากเลย โอ้ยเจ็ด ปึ๊บแต่ทหารเรามันตายไม่เยอะนะครับ โอ้โหโอ้โห โอ้ถ้าจะแหลกเบอร์นี้ แตก โอ้เชิด แตก ไม่โดน เฮ้ยมันต้องใกล้ๆ ต้องโฟกัส โดน โดน เอ้ย โอ้ไม่โดน ชิบหายแล้ว ปล่อยก่อน ไอ้นี่ เอ้ย ไม่โดนได้ไงวะ ฮัลโหล เอ้ย ไอ้หมอนี่ใครเนี่ย ไอ้หนุ่ม ไป ไม่โดนนะครับ แต่ศึกนี้ผมรับประกันว่าเราชนะแน่นอนนะครับ แต่มัน อาจจะพูดเร็วเกินไปนะครับ ไม่อาจจะไม่แน่นอน โอ้ my god แบตก็จะหมดชิบหายแล้ว ชาร์จแป๊บ เสียอาจจะช็อตหน่อยนะครับกลับขออภัยด้วย โดนไหม ไม่โดน ไม่โดน โอเค โดนเครื่องยิงหินนะครับ โอ้ สวย โดนคนหรือโดนมาเมื่อกี้ สวย ไปวิ่ง แม่ทัพแล้วปะเนี่ย มันจะใช่นะครับ ไอ้นี่ เอาไงท่านหลอด ท่านหลอดมันจะเล็งผมว่ะ มาศึกแห่งศักดิ์ศรี อยู่ไหนแล้ว อยู่ไหนแล้ว โอ้ มองไม่ทันนะครับ มองไม่เห็นเลยอะ ไม่ใช่หรอก แป๊บนึงนะ ผมต้องห้ามอันนี้เลยเว้ย อันนี้ใครวะเนี่ย สปาร์ตันเหรอ โอ้ชิบหายแล้ว ไหนละ ไหนละ เฮ้ย โอ้ ไม่ทันอะ มา ศึกปลาโป่งมา โดน โดน เฮ้ย ไม่โดน อู้ หมอก หมอก หมอกเวอร์นะครับ เอ้า <laughs> ไม่โดนใครตายวะน่ะ ต้องอัพอันนี้นะครับเจรจาการพูดคุยนะครับ ต้องอัพเยอะๆหน่อย โอเคสวย โอ้โหกองสุดท้ายแล้วนะครับ ผมต้องพูดใหม่แล้วว่ะมันชนะไม่ได้เลยเนี่ย คนม้าหอกมันก็เยอะอยู่นะตอนนี้ โอ้เชียด โดน โดน เหมือนจะชนะไม่ได้นะครับต้องปล่อยเลยอันนี้ ต้องขอโทษด้วยนะครับศึกนี้เราไม่สามารถเอาชนะได้จริงๆ โอเคเข้าเกมใหม่ เรื่องสู้ไม่ไหวเนี่ยแต่เรื่องโกงเนี่ยยกนิ้วให้เลย หมายถึงผมเนี่ย โอเคมาพร้อม เอ้ยหนีก่อน ชิบหายแล้ว โอเค ให้ลูกน้องเราเป็นคนรับมือนะครับ เมืองนี้เหมือนจะบุกไม่ได้ฮะผมต้องบุกเมือง57นะครับ เมืองต่อไปของมันที่ ใกล้ๆกันนะครับ57เหรอดูซิ57 57สวย เอ้ยไม่ดิ L L เมือง L นะครับโอ้โหดูผิดเลยเมื่อกี้ อยู่ไหนวะ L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  57สวย ไปบุก โอ้ยชิบหายแล้ว ข้าศึกบุกเมืองไหนโอ้โหข้างๆนะครับ100นายเหรอ คิดว่าเปรี้ยวมาจากไหนอ่ะ ล้อมเมืองไหนอีกโอ้โหข้างบนนะครับข้างล่างก็เหมือนกันนะครับโดนอังกฤษล้อม ตีออโต้ โอเค โอ้ยเฉลยผมก็มีเต็มตัวแล้วเนี่ยเอาจริง ถ้าใช้ทริคเหมือนปีที่แล้วที่ผมใช้ก็คือการที่ซื้อทหารมาเยอะๆแล้วก็ ตุนไว้ในเมืองนะครับแต่ว่า กลัวมันจะไม่คุ้มนี่สิประเด็นเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาต ล้อมเมืองก่อนแล้วกันตอนนี้ โอ้ เอาเป็น RW ก็ได้นะ W ไปยึดโซนบ้านมันเลยนะครับ W W นี่66นะครับ ไป W 66โอ้โห โอ้ยยึดทุกที่บ้านกูไหมเนี่ย โอ้ โหมา ใครมันจะเอามันก็เอามา มาเลยจังหวะเนี้ย โอ้ยที่นี่ไม่มีฐานขายอีก โอ้ยเจริญแล้ว บางทีเราต้องยอมเสียเมืองให้มันนะเนี่ยเอาจริง ทหารเราอ่อนแอมากเลยนะครับ ไม่จ่ายเว้ย โอ้มาขออะไรเนี่ย มาได้เวลาแล้วนะครับผมต้องบุกคืนแล้วตอนนี้ ยอมเสียเมืองนะครับ ยอมเสียเมืองไปกี่ที่วะ1 2 3 4โอ้โห4เมืองเลยอ๋อ บ้าไปแล้ว โอ้ยชีต เมืองนี้ให้ลูกน้องเรายึดนะครับ เมืองต่อไปผมจะยึดเอง โอเคมันเข้าตีแล้วนะครับ2เมือง 2เมืองเข้าตีแล้ว ผมต้องยึดเมืองนี้เองนะครับ มา ไอ้นั่นน่ะ66อะช่วยกันเลย ผมต้องเรียกลูกน้องบ่อยๆนะครับให้มันไปช่วยกัน แล้วก็ จัดประชุมหน่อยดิ ไม่อันนี้ก็คือการลงจากเขาเรียกว่าไง จากการเป็นราชานะครับผมจะไม่ลงแล้วกันนะเพราะผมยังไม่พร้อมนะครับ ถ้าศึกไหนมันหนักๆจริงๆเนี่ยผม รอให้มีพื้นที่เยอะกว่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ200มาออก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 มามา ออกมาเร็วมาเร็ว มาเข้าบ้านมึงเนี่ย700มันเยอะมากเลยเนี่ยเอาจริง เฮ้ย อังกฤษแจมเหรอ เอาจริงบ่นี่ ไมโบรมัน อังกฤษมัน สับขาหลอกเรานะครับ โอ้ยเสียไปแล้วหนึ่งเมืองนะครับ ข้างบนกำลังจะยึดนะครับ โหเวียน เอาจริงไหมเนี่ย โอ้โห ไม่ค่อยคุ้มเลยว่ะประกาศสันติก่อนดีไหมเนี่ย ไปพวกอังกฤษเนี่ยไม่ได้นะครับเพิ่งทำสงครามกันไป ไวกิ้งก็มาแจมอีก โจรสลัดประกาศสันติไว้ก่อน เฮ้ย ไม่เอา มึงมาดิ มึงตัว เปล่าเปลี่ยวนะบอกก่อน โอ้ชิบหายแล้วนะครับ ถ้าเรือเราโอ้โหโดนไปแล้วนะครับหนึ่งที่ เซ็งเลยว่ะ ไอ้66เนี่ยทำไมทหารผมไม่มาสักทีวะเนี่ย ผมอยากรู้ว่าผมจะตั้งไอ้นี่ยังไงนะครับ มันมีแบบว่าการแบบว่าเขาเรียกว่าไงอะ จ่ายเงินนะครับ การประชุมอย่างเงี้ย เพื่อเพิ่มค่าอิทธิพลนะครับ ค่าพวกนี้ผมขายหมดนะเพราะผมไม่เอาเข้ากองทัพนะครับ ของที่ได้มาด้วย 400,000 แล้วครับ หนึ่งก็คือแบบว่าเงิน1 ล้านเนี่ยหาไม่ยากเลยนะครับพูดจริง โอเค คู่หูก็ไม่ได้หาสักทีโอ้จี้สัสไว้ โอเคประมาณนี้ แล้วก็ ไอ การประชุมหารือมันหาจากไหนวะ ประชุมหารือประชุมหารือไม่ใช่ เหมือนจะเป็นแบบว่าค่าจ่ายอะไรสักอย่างนี่ไงใช่แล้วนะครับ มา จ่ายมั่วๆซั่วๆไปก่อนแล้วกันตอนนี้ เร็วเข้าพี่น้องมาช่วยกันเร็ว ผมจะให้ลูกน้องมาช่วยกันยึดเมืองนี้นะครับ เราจะใช้สเต็ปค่อยๆตอดไปเว้ย เอาอีกแล้วยึดเมืองไหนของกูนะ โอ้โห58นะครับเมืองเดิมเลย แล้วก็ท่าเรือเราไม่โดนยึดนะครับ มาสิ มากันเยอะๆเลย เข้ามา เข้ามาสิ เข้ามาเลย อุ้ยพันกว่าแล้วเหรอ พันกว่าแล้วนะครับ ไอเมืองเนี้ยที่ผมอยู่เนี่ย เฮ้ย อังกฤษ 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 ยา โอ้โห มานี่ดิ เอาไงวะ เก่งเจ๋งเหรอไอเวน ไม่ได้นะครับ ต้องอยู่ช่วยลูกน้องเราจริงด้วยนะครับ เมืองนี้ เอ้ย มันมีอังกฤษคอย มันมีอังกฤษอยู่ด้วยนะครับในเมืองนี้ เราต้อง อันนี้ก่อน อู้ไม่ได้ไม่ได้ โอเค ค่อยๆตอดไอ้พวกที่อยู่ข้างนอกไปนะครับ โอ้เชียด ชิปหายแล้ว โอ้ย ไอ้ เวนเอ้ย เออ มาดิ ผมต้องช่วยลูกน้องไปก่อนนะครับตอนนี้ โอ้ยหนีก่อนหนีก่อน เวียนแล้วอ้าว โอ้ยสู้ไม่ไหวเนี่ยเอาจริง ผมต้องมีลูกน้องมากกว่านี้เว้ยผมถึงจะสู้มันได้นะครับ กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน ตอนนี้ยังสู้ไม่ได้นะครับ หรือ ไม่ก็ผมต้องตีมันจากภายในเว้ย ในแบบว่าใจกลางเลยนะครับ แต่เราต้องมีลูกน้องให้มากกว่านี้ ถึงจะสู้มันได้ หรือผมต้องสู้กับอังกฤษก่อนเว้ย ประกาศสันติได้ยังเนี่ย100,000เหรอวะ ก็เอาดิ เอ้ยเข้าเมืองมันก่อน เมืองนั้นผมกำลังโดนตีอยู่ ชิบหายแล้ว โอ้ my god เข้าลงเล่าก่อน เป็นศึกที่ตีกับอังกฤษยากมากนะครับผมต้องพูดเลย เอ้ยไม่ดีโรมันนะครับ ชาวโรมันหรือว่าเอ็มพายเนี่ยสู้ยากจริงๆนะครับ ผมต้องเลี่ยงทุกวิถีทางจริงๆนะครับในการสู้กับ Empire เพราะว่าหนึ่งเลยคือ คนของเรามันไม่พร้อมเว้ยมันไม่พร้อมอย่างแรงเลยอะ ที่จะสู้กับพวกนี้นะครับ โหมันไม่มีแบบว่า โรบินอยู่ไหนวะ โรบินยังไม่รู้นะครับ โหอยู่ Empire เลยเหรอ อยู่ไกลจังอะ โอเค ภารกิจหาคู่หูยังไม่ใช่เรื่องง่ายสินะตอนนี้ โอเคเราประกาศสันติกับ Empire แล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเข้ารีบโหลดแล้ว มา จังหวะนี้ ขอขายของก่อนนะครับแล้วก็ซื้อทหารด้วย ตุนซะหน่อยมา ทาสไม่มี แล้วไป ไอตอนเนี้ยเราสู้กับใครบ้างอังกฤษใช่ไหม อังกฤษอะ อังกฤษเมืองผมเริ่มเมืองผมแหว่งมากแล้วตอนนี้ เดี๋ยวไปยึดไอเอ็นนั่นก่อนไป อี อ่ะใช่อันนี้ ไป พวกเรา ไปยึดแถวอังกฤษให้ได้ก่อนนะครับตอนนี้ ส่วน Empire เนี่ยพูดได้เต็มปากเลยว่า ไม่พร้อมสู้จริงๆนะครับ โอเคตุนทหารเท่าที่ตุนได้ ไปรีบไปยึด ต้องรีบแล้วจังหวะเนี้ย